เป็นลำโพงติดในร้านอาหารหรือว่าฟังเพลงก็ได้ หรือว่าใช้กับกลางแจ้งก็ได้นะตัวนั้น เสียงดีมากเลย ตัวนี้จะเป็นลำโพงของแรมซ่าครับ Panasonic แรมซ่า
แรมซ่า
MS A10K ตัวนี้รับ โอห์มอยู่ที่6โอห์มวัตต์อยู่ที่รับวัตต์ได้160วัตต์
ครับ
ตัวนิดเดียวแต่รับวัตต์ได้เยอะมากใช่
โอ้รับวัตต์ได้เยอะมาก
อันนี้แม่เหล็กผมแกะดูแม่เหล็กใหญ่มากเลยนะ อยากให้ดูหน้าไม่แน่ใจว่าแกะได้ไหม
ไม่เป็นไรแค่ไม่ออก
แกะไม่ออกแต่อันนี้มันจะตั้งได้2แนวครับมันจะตั้งได้แนวนี้
อืม
จะเป็นแนวตั้งแต่มันจะยิงตรงมาแล้วก็อีกแนวหนึ่งคือตั้งอย่างนี้มันจะยิงแล้วก็ขึ้นบน
อ๋อ อืม อ๋อเออ
อันนี้คู่ละ 3,500 บาทรวมส่ง
3,500รวมส่งนะครับ
ใช่นาพจน์มาถ่ายอาทิตย์ก่อนมันจะมีคู่ใหญ่มาคู่หนึ่งแต่อันนั้นขายไปแล้วอันนี้คู่เล็กมาตัวนี้เสียงดี
ใช่
ดีพอๆกับคู่ใหญ่เลย
อืม
ต่างกันแค่ตัวนี้จะไม่ค่อยมีเบส
อืม
แต่กลางแหลมมาสู้ตัวใหญ่ได้สบายเลย
ครับผม
แล้วก็ จะมีลำโพง ฝั่งเอานี่
ฝั่งนี้มีไหม
มีเดี๋ยวเอาฝั่งนี้ลงมาให้ดูมี
น่าจะตั้งเหมือนกัน ปีนได้ปะต้องใช้บันได
เดี๋ยวอันนี้มันจะมีมาลำโพงของ เดนอน
ซีนอนนะครับตัวนี้
ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้
ซีนอนนะครับ
ตัวนี้จะอยู่ข้างละ50วัตต์6โอห์ม ตัวนี้ Make in China แต่ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหญ่เหมือนกันนะ ข้างหน้าสวยเลยหน้ากากครบตัวนี้สภาพสวยกิ๊บเลยฮะ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ได้มาผมจะแกะออกมาจากพลาสติกแกะกล่องเข้ามานี่แหละจะมีแค่พวกรอยถลอกรอยอะไรนิดหน่อย
ใหม่กิ๊บเลยนะ
เนี่ย สภาพไม่ค่อยมีตำหนิเลย แต่ตัวนี้สวยเสียงดีนะตัวนี้เสียงดีมากเนี่ยข้างหลังก็จะเป็นบานาน่า ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกบานาน่าอะไรนะตัวนี้ มันจะเป็นสีใสๆอ่ะ
อืม
อันนี้คู่ละ 3,500 รวมส่ง ตัวนี้นะ
ครับ
ต่อมาก็จะมี เดนนอนอีกคู่หนึ่ง ตัวนี้ อันนี้จะเป็นคู่ใหญ่กว่า
อันนี้คู่ใหญ่นะ
ใช่
สวย
อันนี้ก็สวยจะเป็น สีออกคล้ายๆดำเบโนหรือแต่มันจะมีสีไม้แทรกเข้ามาไม่แน่ใจเขาเรียกสีอะไร
เหมือนลายไม้ด้วย
ใช่ ตัวนี้USC 101 80 วัตต์ 6 โอห์ม Make in ตัวนี้น่าจะไต้หวัน อันนี้คู่ละ 3,500 รวมส่งเหมือนกันหน้ากากครบครับ
ครับ
ต่อมาจะมีออนเกียว ตัวใหญ่มาอีกตัวหนึ่ง ข้างหลังก็จะเป็นบานาน่า โอ้ ฝั่งนี้ป้ายหายป้ายน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นี่ตัวนี้ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยตู้ใหญ่ตู้ใหญ่ตู้ลึกหน้ากากมีครบคู่ละ 3,500 รวมส่งสภาพตู้สวยนะ ตัวนี้สภาพตู้สวย
ขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวไว้นี่ก่อนกันเดี๋ยวผมเอาขึ้นอีกทีหนึ่ง นี่อันนี้ลำโพงยุโรปมาอาทิตย์ก่อนมีมาเยอะอยู่นะยุโรปมีมาหลายคู่
ของ
B&W ฮะ
B&W นะครับตัวนี้
นี้ติดจองแล้วลูกค้าเขาฝากไว้
อ๋อ
เข้ามาได้วันเดียวลูกค้าเขาจองไว้เลยตัวนี้เขาโอนตังมาให้แหละแต่เขาฝากไว้ก่อนเขาขึ้นมากรุงเทพหน้าประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วเขาจะมาเอา
ตัวนี้ยังไงครับราคายังไงน้องป้อม
อันนี้ผมปล่อยให้ลูกค้าประจำไปผมปล่อยไปประมาณหมื่นนิดๆ
ราคาจริงมันประมาณเท่าไหร่
ถ้าราคากลางตัวนี้จะอยู่ประมาณ 13,000 ถึง 14,000
โอ้
ต่อคู่นะ
อืม
เนี่ย B&W เดี๋ยวผมดูรุ่นเขาแป๊บ นี่ B&W DM 601อันนี้เป็นรุ่นแรก
ครับ
แต่สภาพสวยมากเลยตัวเนี้ยสภาพเหมือนแกะกล่องเลยฮะ เนี่ยดอก
ใหม่นะ
ใช่ แต่พวกนี้จะไปเร็วนิดหน่อย ถ้ามาอยู่ในร้านได้แป๊บเดียวอันนี้ก็เข้ามาได้วันเดียวลูกค้าเขาโอนตังมาให้แล้ว
ครับ
ตัวนี้ไปเร็วใช่
จองไว้แล้วนะครับตัวนี้
อ๋อมีอันนี้อีกคู่หนึ่งลืมบอก นี่วิกมีวิกเตอร์รุ่น3ดอก10นิ้วอ่ะSX 3แล้วก็เป็นตัว Mark 3นะมันจะมี3รุ่นตัวนี้
อ๋อเดี๋ยว
ตัวนี้จะเป็น Mark 3ตอนนั้นที่น้าโพสมาถ่ายมันจะเป็น Mark 1
Mark 1อันนี้ Mark 3นะครับ
ใช่ Mark 3ตัว Mark 1ที่ผมขายราคาจะแพงกว่าตัวนี้
อืม
แต่อันเนี้ยคือด้วยที่สภาพตู้เขาไม่สวยไอตัว Mark 1ผมขายไป 5,500ส่งให้เขาแล้วก็
ครับ
ไอตัวนี้คือ1คือตู้ไม่สวย แล้วจะเป็นตัวนี้เป็น Mark 3ผมขายแค่ 3,900 รวมส่ง
อืม
นี่นะดอก10นิ้ว
ครับ
ของวิกเตอร์ครับอันนี้มีมา2คู่นะ ตัวนี้มีมา2คู่
3,500รวมส่งนะครับ
3,900รวมส่ง
อ๋อ 3,900 3,900 3,900 <coughs> เดี๋ยวลูกค้าฟังผิด
3,900 รวมส่ง ถ้าใครมาเอาหน้าร้านให้ 3,500 ไปเลยอย่างนี้ดีกว่า
อืม
เนี่ยมีมา2คู่สภาพตู้เขาอยู่ประมาณ 70% ฮะ มันจะมีพวกรอยถลอกเยอะ
อืม
เนี่ยรอยถลอกอย่างฝั่งนี้ก็จะมีเนี่ยเห็นไหมมีอย่างเงี้ยนิดหน่อยรอบตู้ แต่มันมีก็มีเยอะอยู่สภาพตู้ประมาณ 70%
ครับ
แต่ดอกเดิมหมดฮะดอก ไม่ขาดไม่อะไรผมลองแล้วใช้งานปกติเสียงดีเลยตัวนี้เสียงดี
ครับ
เดี๋ยวพามาดู sub บ้างดีกว่า sub ตอนนี้จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จะมี
ครับก็มีมาอยู่นะ
มาเรื่อยๆแต่ขายเร็ว sub มันไปไวมาก อันนี้ของออนเกียวฮะ อันนี้มาตัวที่2จะเป็นตู้จะเป็นสีไม้แต่ข้างหน้าจะเป็นกระจกสีดำ
ครับผมเป็น
จะมีตัวหนังสืออยู่
ของออนเกียวนะครับผม
ใช่สวยเลยนะเหมือนพวก sub พวกอะไร
อืม
high-end เป็นเฟอร์นิเจอร์ได้เลย
ครับ
ตัวนี้เสียงนุ่มมากเลยดอก8นิ้วฮะ เป็นไฟร้อยอันนี้ตัวละ 5,500 รวมส่ง
5,500รวมส่งนะครับตัวนี้
ใช่ครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Kenwood อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าดอกประมาณ ตัวนี้น่าจะ6 นิ้ว
ของ Kenwood นะครับ
ใช่เวลาไอ้นี่เวลาเราเสียบไฟอ่ะ เดี๋ยวผมลองเสียบดู ตัวนี้จะเป็นไฟ100นะฮะ ติดไหมนี่เวลาเสียบไฟจะมีไฟโชว์
อ๋อจะมีไฟโชว์นะ
ใช่ใช่ดอก6 นิ้วอันนี้ตัวละ 2,500 รวมส่ง
ครับ
ของ Kenwood ครับใช้งานปกติ ต่อมาจะเป็น sub บ้านเราดอก10 นิ้ว เป็นขอบโดนัท ไอตัวนี้น่าเป็น sub ของ Sherman
คือแมน
แต่ตัวนี้น่าเสียงดีสุดของยี่ห้อนี้แล้วแหละตัวนี้เสียงดีมากเลย เบสเขาจะนุ่มลอย
ครับ
อันนี้ตัวละ 5,500 รวมส่ง
5,500รวมส่งนะ
ดอก10 นิ้วครับขอบโดนัทตู้สีดำหน้ากากมีครบเลย เนี่ยหน้าปัดเขาก็จะเป็นไฟเวลาเปิดไฟก็จะวิ่งขึ้น เพิ่งมาเมื่อวาน
เป็นข องเชอร์แมนนะครับตัวนี้
ครับผม ต่อมาจะเป็น sub Denon ฮะ101อันนี้จะมี2 ดอก
ด้านล่างด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้มาหลายตัวอยู่เหลือตัวเดียว จะเป็นดอกขนาด5 นิ้วฮะมีด้านล่างด้านบน2 ดอก พวกนี้จะเป็นไฟ110นะฮะ อันนี้ตัวละ 3,500 รวมส่ง
ครับผม
ตัวนี้เสียงดีมากนุ่มเอาไว้ฟังในห้องนอนได้เลยJBL ติดจองฮะแล้วก็อันนี้ ตู้ไม่ค่อยสวยผมเก็บไว้ใช้ในร้าน
ครับ
ต่อมาจะเป็น Sony ตัวนี้ดอกน่าจะประมาณ5 นิ้วตัวละ 2,500 รวมส่ง
ครับผม นะครับอันนี้
อันนี้จะเป็นลำโพงฝั่งนี้ต่อมาจะมี นี่ข้างหลังตรงนี้จะเป็นตู้ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงฮะ
เป็น
อันนี้ก่อน
ของออนเกียวนะครับใหญ่
ใช่ อันนี้ของ Onkyo D33X ตัวนี้น่าจะรับวัตต์ได้50 วัตต์ถึง150 วัตต์ครับน้ำหนักต่อข้าง11 โลครึ่ง Make in Japan ข้างหลังก็จะเป็นตัว ขั้วหมุน
อ๋อ
คล้ายๆบานาน่าแต่ไม่ใช่ อันนี้เอา 3,500 รวมส่งป้ายทองนะ สภาพสวย
3,500รวมส่งนะครับ
ใช่ แล้วก็มีอันนี้มา2 คู่เดี๋ยวนี้น่าจะลดราคาลง ตอนนั้นผมขาย4,000 เดี๋ยวลดลงราคามาให้เอาไปคู่ละ 3,500 รวมส่งพอ
3,500รวมส่งนะครับ
ใช่ เพราะตอนนี้ต้องการพื้นที่เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีของเข้ามาเยอะอีกเลย ของตอนนี้มันเข้าทุกอาทิตย์เลยสภาพสวยตัวนี้ก็จะมีตัวปรับ
ครับผม
เสียงกลาง แล้วก็มีลำโพง bookshelf อย่าง Onkyo พวกเนี้ย นี่ Onkyo พวกนี้นะ เนี่ยอยู่รวมกันประมาณมีประมาณ10คู่อยู่ในร้าน ใช้งานปกตินะฮะคู่ละ 2,000 รวมส่ง ใครสนใจเข้ามาดูได้เลยมีประมาณ10คู่ตัวนี้นะ
นี่คู่ละ2,000รวมส่งนะครับ
ใช่ฮะ ใช้งานปกติเลยนี่อันนี้ก็ใช่นะฝั่งเนี้ย
อ๋อนี่ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
เนี่ยครับคู่ละ2,000เองนะครับ2,000รวมส่งนะ
สภาพสวยนะแต่บางตัวผมมีเยอะแล้วผมต้องการ
อืม
ลดออก ฝั่งนี้ก็จะมี ลำโพงโซนี่ อันนี้จะเป็น minicompo ญี่ปุ่นคู่ละ1,200รวมส่ง อันนี้คู่ละ1,200รวมส่งนะ
ครับผม1,200 รวมส่งนะครับ
ไม่แพงใช่เสียงดีนะ แล้วก็จะมี Kenwood อีกตัวหนึ่งอีกคู่ อันนี้ก็เป็นซีรีส์ใหญ่เหมือนกันอันนี้คู่ละ2,500รวมส่งจะเป็นดำล้วนเลยครับ โดมก็จะเป็นโดมผ้าไหม ดอกขนาดมูเฟอร์ตัวนี้น่าจะอยู่ 4.5 นิ้ว
ครับ
สไตล์เสียงเขาจะออกนุ่มๆฟังสบายของ Kenwood นะ
อืมครับ
เดี๋ยวพามาดู center
ต่อไป center นะครับ center เห็นไหม
center จะมี ของยามาฮ่าอันนี้ตัวละ1,400รวมส่ง เป็น3ทางข้างหลังก็จะเป็นพวกนี้เป็น banana หมดเลยนะถ้าเป็น center อันนี้ก็ของ Denon มี2ตัวอันนี้จะมีตำหนิแค่หน้ากากนะ หน้ากากเขา
อืม อากาศมีนิดหน่อยนะครับ
ใช่เอาตัวละ1,000รวมส่งพอ มีตำหนิแค่หน้ากาก แต่สภาพตู้สวยเลย แล้วก็จะมี อันนี้ center ของ Onkyo อันนี้จะมีดอกแหลมบุบนิดนึงแต่อันนี้เดี๋ยวผมดึงขึ้นให้มันเพิ่งมา พวกนี้มันดึงขึ้นได้ อันนี้ D207C 80 วัตต์ 6 โอห์ม หน้ากากครบตัวนี้ 1,600 รวมส่ง เนี่ย
อืม
ต่อมาก็จะเป็นยามาฮ่า ตัวละ 2,500 รวมส่ง อันนี้จะเป็นตัวใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูด้านหน้าอีกนิดนึง ด้านหน้าจะมี center อยู่ อันนี้ Denon
ด้านหน้า <coughs> อันนี้ center ของ
Denon ฮะตัวเมื่อกี้แต่อันนี้สภาพสวย
ครับ
หน้ากากไม่มีตำหนิเนี่ย เมื่อกี้ผมขายให้ตัวละ1,000 80 วัตต์ 160 วัตต์รับวัตต์ได้ 80 วัตต์ถึง 160 วัตต์ 6 โอห์ม ตัวนี้ Made in China เหมือนกันนะเป็นลำโพง5ทาง เอาตัวนี้เอา1,200รวมส่ง
ของ JBL
ต่อมาเป็น JBL 4 ทางตัวใหญ่นะ ตัวนี้จะเป็น Make in Mexico อันนี้ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดทักเข้ามาในไลน์ก็ได้เอาแค่
ครับ
6,000 รวมส่งพอ
ครับผม
แล้วก็จะมีของออนเกียวอันนี้จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึง จะเป็นตัวยาว ข้างหลังก็เป็นบานาน่า
ครับ
ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อันนี้จะเป็น 307C อันนี้ตัวละ 2,200 รวมส่ง ตัวนี้นะครับ
2,200รวมส่งนะครับ
ใช่ แล้วก็จะมีนี่อีกตัวหนึ่งจะเป็นแหลม หัวจรวดเอ้ยไม่ใช่ กลาง จะเป็นดอกหัวจรวด ตัวนี้เสียงดีเหมือนกันนะเป็นตู้ดำเป็นโนของออนเกียวครับ
ครับ
อันนี้เอา 1,200 รวมส่งพอ เสียงดีมาก อ๋อนี่มีนี่ แล้วก็มีออนเกียวอันนี้ตัวเล็กเป็นคู่อ่ะ
ตัวนี้ก็มาเป็นคู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ เป็นดำเป็นโนดอกสวยพวกนี้ดอกสวยหมดเลย
ดอกสวยมาก
หน้ากากครบ อันนี้คู่ละ1,000 รวมส่งตัวนี้ แล้วก็มียามาฮ่าตัวล่าง แต่อันนี้ไม่มีหน้ากากมา เป็น MS 10 MM MMT รับวัตต์ได้ 40 วัตต์ถึง 100 วัตต์ ตัวนี้เสียงดีมากนะตัวนิดเดียวเนี่ยเสียงดีมาก เอา 1,200 บาทรวมส่ง
ครับ
อันนี้ติดจองแล้ว แล้วก็จะมีซับเปล่าของ ออนเกียว ตัวละ 1,800 รวมส่งดอกขนาดตัวนี้อยู่ ดอก 7 นิ้วครับ ดอกซับลำโพง อ๋อนี่มีนี่อีกนิดนึง อันเนี้ยลำโพงตัวออนเกียวหน้าดำผมเอาหน้ากากไปซักที่บ้านมันเพิ่งมายังไม่ได้ทำความสะอาด
อืม
แต่สภาพตู้สวยนะตัวนี้ขายดีมากเลยเสียงดีมากอันนี้เอาคู่ละ 2,500 รวมส่งเหมือนเดิม
2,500รวมส่งนะครับ
มีมา2คู่
ครับ
เป็นสีไม้ เขาเรียกไม้โอ๊กมั้งเป็นสีแดงใช่ แล้วก็จะมี เคนวูดตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็เสียงดีเหมือนกัน อันนี้คู่ละ 1,800 รวมส่ง
1,800รวมส่งนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมต่อมาเดี๋ยวผมพามาดูใกล้จะหมดละ ของเข้ามาใหม่ มี อ๋อ อันนี้มีมาอีกคู่หนึ่งครับของ Pioneer ไม่มีฝาครอบมาเหมือนเดิม
อืม
ตอนนั้นมันมีมามีฝาครอบมาข้างหนึ่งอันนี้ไม่มีเลยเอาไปคู่ละ2,200รวมส่งเหมือนเดิม
อ๋อ 2,200รวมส่งนะครับ
ใช่เสียงดีนะตัวนี้เสียงดีมากมันจะมีรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่ถ้ารุ่นเล็กจะเป็น2ทางอันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่
อันนี้สามทางนะครับ
ใช่ใช่ แล้วก็จะมีข้างหน้า อีกนิดหนึ่ง ข้างหน้าจะมี มา อันนี้ของ Panasonic ฮะ Panasonic มี2คู่
อ๋อมีออกด้านข้างเลยนะ
ใช่อันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่กว่าตัวบน แต่สภาพสวยทั้ง2คู่ครับตัวบนเนี่ย แหลมมันไม่ใช่เบสเขาอาจจะเป็นพลาสติกนะเป็นดอกพลาสติกนะ
อืม
ตัวนี้เบสนุ่มมากเลย ของ Panasonic ตัวนี้คู่ละ 2,500 รวมส่ง
2,500รวมส่งนะครับตัวนี้
ใช่แล้วก็ตัวล่างจะเป็นดอกพลาสติกเหมือนกันแต่เป็นรุ่นใหญ่กว่าอันนี้จะเป็น4ทาง หน้ากากครบมี4ดอกฮะอันนี้คู่ละ 3,000 รวมส่ง ต่อมาจะเป็น Pioneer Pioneer จะมี2รุ่นเหมือนกันครับรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่ ตัวบนจะเป็นรุ่น7คู่นี้ 2,500 รวมส่งดอกจะมี2ดอกนะฮะ ดอกขนาดมูฟเฟอร์ตรงนี้5นิ้วแล้วก็ข้างล่าง6นิ้ว ตัวล่างจะเป็นรุ่น9ตัวล่างคู่ละ 3,000 รวมส่ง
ครับ
มีดอกเหมือนกันนะข้างล่างก็จะมีดอก3 ดอกใช่
อ๋อมีดอกสามดอกเหมือนกันนะ
ใช่ใช่อันนี้คู่ละ
อืม
3,000 รวมส่ง
ครับผม3,000รวมส่ง
วันนี้สินค้าที่เข้ามาใหม่ก็น่าจะมีแค่นี้ฮะ
นะครับก็สินค้าเราจะมีมาเรื่อยๆใช่ไหมครับน้องกอ
ใช่ มีอ๋อมีมาเรื่อยๆลืมแนะนำไอ้นี่ไปเลยมัน
ตัวไหนตัวไหน
นี่ อยากให้เอาไปใช้มากเลยตัวเนี้ย
ไม่หมดเลย
นี่
อ๋อเป็น ตัวนี้เป็น
ไอ้นี่มันจริงๆอ่ะตอนแรกมันเป็นตัว รับสัญญาณวิทยุของญี่ปุ่น
อืม
แต่ว่า ผมมีคนรู้จัก เขาเป็นคนที่ทำงานในมหาจักร พวกไอ้เนี่ยเขาเป็นพวกช่างพวกอะไรนี่แหละ
อืม อืม
แล้วเขาไปทำเป็น DIY
อืมก็แป้งเป็นอะไรอะไรเนี่ย
ไอเนี่ยคือเขาเอาไปทำเป็นบลูทูธ
อ๋อ
เอาไปทำเป็นบลูทูธแล้วข้างในเขาอ่ะจะมีแผงเป็นแผงวิทยุใช่ไหม
ครับผม
เขาจะเอาบลูทูธอ่ะไปจิ้มเข้าในแผงตัวเนี้ยเสียงดีมากเลยนะ
อืม
เสียงเขาอ่ะ drop มาจากซีดีประมาณ 40-30% แต่ก็เสียงดีกว่าที่เราเอาสายจากตูดโทรศัพท์ไปเสียบเข้า
อ๋อ
เยอะเลย
ครับ
ผมลองมารายละเอียดดีอยู่รับสัญญาณได้ประมาณ20เมตรฮะ
ครับผม
ประมาณ 10-20 เมตร
ก็คือมันรับสัญญาณบลูทูธได้นะ
ใช่ไอตัวนี้เป็นไฟบ้านนะเอาไปต่อเข้ากับข้างหลังเขาจะเป็นช่อง น่าจะเป็น pre out เป็น RCA เข้าอะฮะ
ครับผม
เสียบเข้าแล้วก็มาเข้าเครื่องกับพวกนี้ได้เลย
ได้สบายเลยใช่ไหม
ใช่ อันนี้ผมขายตัวละ 2,500 รวมส่ง
2,500รวมส่งนะครับ
ใช่ใช้งานปกติเลย
ครับผม
เสียงดีมาก
ครับ
ต่อมาจะมีนี่เครื่องเล่นเทป เล่นเทปมีมา2ตัวฮะ ใช้งานปกติ อันนี้จะเป็นไฟ100 110อันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่นะ แต่ว่าตำหนิเขาคืออย่างเดียว เข็มตรงเนี้ย เข็ม UV อ่ะ
อืม
ไม่กระดิก แต่ทุกฟังก์ชันปกติใช้ได้หมด อันนี้เอาตัวละ 2,000 รวมส่ง นี่นะ ใช้ได้ปกติแค่เข็มตรงนี้ไม่กระดิก
อืม
หรือว่าใครเอาไปทำได้ก็เอาไปได้ ต่อมาจะเป็นซีดีของเทียก อันนี้ เปิดไว้อยู่ ซีดีเทียก
อืม
ตัวนี้อ่านดีมากเลย เป็นเครื่องเล่นซีดีโดยเฉพาะเลยนะตัวนี้
ตัวนี้
เอาไปเล่นซีดีไม่ได้นะ เป็นแผ่นพวกซีดีดีวีดีพวกเนี้ยไม่ใช่ เอาไปอ่านพวกแผ่นหนังพวกดีวีดีพวกนี้ไม่ได้นะ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้จะเป็นซีดีโดยตรงเลย
ซีดีโดยตรงเลยนะ
ใช่ แต่ตัวนี้อ่านเสียงดีมาก เสียงใสเลย อันนี้ตัวละ 2,500 รวมส่ง
ครับผม
ตัวนี้
อืม
แล้วก็จะมีนี่ ของโซนี่ หัวอ่านจะเป็นอย่างนี้เลย เป็นแท่นออกมาอย่างนี้เลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เสียง ตัวนี้ก็เสียงดีเหมือนกัน อันนี้ตัวละ 2,000 รวมส่งไฟ100ครับ
ไฟร้อยนะครับ 2,000 รวมส่ง
ใช่แล้วก็จะมี อันนี้แอมของโซนี่ อันนี้ตอนนี้ใช้ตัวนี้อยู่ในร้านเสียงดีเหมือนกันฮะเป็นAVR
ครับ
ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นระบบ 6.1 ข้างหลังเป็นขั้วทองหมดเลย อันนี้ตัวละ 5,500 รวมส่งไฟ110เหมือนกัน
ครับ
เสียงดีเลยตัวนี้ แล้วก็มีออนเกียวแต่อันนี้จะเป็นรุ่นเล็กฮะ อันนี้จะเป็น 5.1 ต่อลำโพง AB ได้2ตัว ทั้งหมดมันต่อลำโพงได้7ตัว อันนี้เอา 3,500 รวมส่งพอ ใช้งานปกติเลยฮะ
ครับ อืม นะครับ3,500รวมส่งนะครับ
ใช่ ตอนนี้สินค้าในร้านก็น่าจะหมดเพียงแค่นี้
ก็
จริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่บางตัวเคยถ่ายไปแล้ว เลยไม่ได้ถ่ายซ้ำ
อ๋อครับผมนะ ยังไงสนใจก็สอบถามตามเบอร์โทรอะไรนะน้องก้อง
ใช่ใช่เบอร์โทรร้าน 0971129725 ครับ
ครับผมเดี๋ยว
พิกัดร้านก็อยู่ตลาดปัฐวิกรณ์
โอเคเดี๋ยวนะถ่ายภาพแป๊บหนึ่งนะ
โอเค
โอเคครับขอบคุณนะครับวันนี้น้องก้องขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ